สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะกุหลาบแดงก็จะพาเพื่อนมาชมบอนสีแต่ละต้นกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้บอนสีหัวแดงนะคะ ปลูกไว้กลางแจ้งเลยนะคะ แดดจัดๆเลยนะคะ อยู่กลางแดดเปรี้ยงๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเขาปลูกไว้เรียงๆแบบนี้นะคะ โดยที่ไม่มีแสงไม่มีอะไรที่บังแดดเลยนะคะ ดูนะคะแต่เขาสวยมากนะคะ ทุกคน นี่ ดูนะคะ ความสวยแต่ละต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกวนอูนะคะ บอนสีแดงใบแหลมๆนะคะ ทุกคนสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ สวยมากนะคะ นี่ก็เป็นหัวแดงนะคะ หรือพลายชมพูนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ บอนสีแดงใบแหลมนี้สวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็วางไว้กลางแดดแล้วก็ ไม่ค่อย สนใจนะคะ แต่ออกมาสวยมาก นะคะ แต่ว่าพื้นที่ ที่เนี่ยนะคะ จะติดชายทะเลนะคะ อันนี้เพาะหัวไว้นะคะ จะติดชายทะเลนะคะ อากาศมันก็จะผิดกันนะคะ นี่ค่ะ ก็ทำให้สวยได้นะคะ นี่บอนสีริมทะเลนะคะ อยู่ห่างจากทะเลประมาณหนึ่ง สักประมาณ หนึ่งไม่เท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณสัก300 เมตร ไม่ถึง300 เมตรนะคะ แต่ว่าพื้นที่ที่นี่น่าจะเป็นแบบ ไอน้ำเค็มถึงนะคะ แล้วก็สวยมากเลยนะคะ ดูนะคะ โอ้แปลกมากเลยค่ะ ดูไม่ได้ ทำอะไรมากมายนะคะ นี่ค่ะ ปลูกไว้ตามธรรมชาตินะคะ แต่ออกมาสวยมากๆนะคะ นี่ค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ สวยงามมากๆค่ะ เนี่ย ส่วนต้นนี้นะคะก็จะเป็นบอนสีฮกหลงที่สวยมากๆกอใหญ่นะคะ ทุกคน ดูนะคะ แล้วก็บอนสีกวนอิมนะคะ ต้นใหญ่ใบใหญ่อยู่กลางแจ้งเหมือนกันนะคะ โดยที่ไม่มีอะไรกั้นเลย ดูนะคะเนี่ย
อันนี้ก็สวยมากนะคะบอนสีฮกหลง
ความสวยนะคะใบก็สวยมากใบดกนะคะ
เนี่ยค่ะ งามมากเลยนะคะ
ประมาณนี้จริงๆค่ะทุกคนดูนะคะ
นี่ค่ะ บอนสีกวนอิม
สวยมากๆนะคะ
นะคะ นี่ก็เป็นฮกหลงคอใหญ่มากนะคะ
นี่ค่ะกอใหญ่สุดเลยนะคะ
ทุกคนดูใบนะคะ
ใบดกจริงๆเลยค่ะ แต่ว่านะคะสาเหตุ คือตรงนี้นะคะอยู่ใกล้
โอเคนะคะทุกคน
ทะเลนะคะ นี่แหละนะคะ บรรยากาศชายทะเลนะคะ แล้วก็ปลูกบอนสีเลยได้สวยแบบนี้นะคะ นี่ทุกคนก็เห็นนะคะว่าพุ่มสวยมาก โดยที่ไม่ได้สนใจเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ นี่แหละค่ะ เลยเก็บภาพบรรยากาศ บอนสีสวยๆมาฝากขอบคุณมากนะคะทุกท่าน และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆ ที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันกันค่ะ ขอบคุณค่ะ